ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
ขอบคุณแม่เพนจากจอมพระนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เลี้ยงน้ำนะคะ ฝากมาเอาเด้อจ้า มีบ่หลายเด้อ เบิร์ดแล้วเบิร์ดเลยเด้อค่ะ
ขอบคุณครับ น่ารักมากเลยครับของแก้มหน่อย
จักฝ่าว่าฝ่าว่าเอาแนวปิดมาเบิ่งชุดกับบ่ใส่
อย่าอาจารย์ออกกล้องนะจ๊ะ ให้รวยคุยออกกล้องนะ
คนละหนึ่งขวดนะคะ
ขอสามขวดเพราะว่าท้องใหญ่อุ้ยเอาน้ำยัง ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ครับ เอาเผื่อได้ไหมนี่ เอาเผื่อได้ไหม
เผื่อแม็กเหรอ คนละหนึ่งขวดนะคะ
นะ
เพื่อการเลยคนมีแฟนแม่แม่
เขาก็มีสองคนเหรอเนาะ
นี่เพิ่นก็มีแฟน ขอบคุณค่าน้ำจากแม่เพนจอมพระนะคะเลี้ยงน้ำ หมดแล้วหมดเลยนะคะไม่มีการเติมอีกเด้อรอบนี้
ผู้ใดสุดท้ายอย่าในน้ำพ่อจะได้
เอาน้ำเปล่าน้ำเนนี่โตนมา ค่ะ
โทษค่ะพี่แจ๊ค น้องไม่อยากพอดี
อุ้ยพี่เมย่าทำไมไม่ใส่อันนี้เลย
เป็นน้ำเปล่าเหรอ
ขอบคุณค่ะ
มาหาปามี่เหรอ
ไม่ใช่ จากแม่เพนจอมพระ
ขอบคุณนะครับ
อายีเอาน้ำเปล่าน้ำแน่ ผู้ใดอยู่สุดท้ายกับสีได้น้ำเปล่าเลยนี่
สิได้น้ำมันนี่อีกแค่
สามคน
น้องๆนั่นเลยนะ
เหลือน้ำเปล่า เบิร์ดแล้วเบิร์ดเลยนะค่ะรอบนี้
เปล่าค่ะ ของพี่ไปค่ะ
อ้าว เหลือน้ำเปล่าก็เอา
ขอบคุณครับ
เอาได้ป่ะนี่มาเย็นนี่
เอาวันว่าเย็นบ่
แม่นะ
สุขภาพ สุขภาพเนี่ย
ไม่ได้แล้วได้มันก็เกินแล้ว
เออว่าเป็นยังเดี๋ยวหนูจ่ายให้ก็ได้ หมดแล้วค่ะ ขอบคุณสปอนเซอร์นะคะ แจกเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ ส่งงาน บ๊ายบาย